เรียนจะแต่งตั้งกี่คณะก็ได้ดูตามความเหมาะสม จะแบ่งเป็นกลุ่มสาระจะแบ่งเป็นกลุ่มคศจะแบ่งเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เรานะคะ ส่วนนั้นเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าพี่ก็ยังไม่นี่เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างของน้องของสพฐนะคะ ที่เขาทำแล้วเขาก็ส่งให้มาดูเป็นตัวอย่าง เขาก็ทำเป็นรูปแบบแบบนี้เลยค่ะ เขาก็พัฒนาเขาก็ดำเนินการไปเลยตามหัวข้อเลย แบบนี้เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่เขาได้ การสร้างหลักสูตรเขาทำของอะไรบ้างนู่นนี่นั่น ตัวนี้อาจจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบว่าแค่ให้เห็น แต่เอกสารเขาเราก็ไม่ได้รู้อีกว่าเขาวางยังไงเนาะแต่หมายถึงว่าไปถึงห้องปุ๊บเขาสามารถขึ้น PowerPoint นำเสนอแบบนี้ได้เลย เขาก็สรุปไว้นะคะ เขาก็ไล่ไปเป็นข้อเลยค่ะอ่าหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อันนี้เป็นรูปแบบของที่เขาทำเขาก็นำเสนอเออเขาสอนแบบนี้เขาได้ผลงานของเด็กแบบนี้เขาก็แปะในห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าเขาก็จะไล่ไป เดี๋ยวจะให้คุณครูไว้ดูนะคะ คุณครูอาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้อ่านะคะอันนี้ก็การวัดประเมินผลเนี่ยเขาก็เป็นอ่าเป็นสาระการงานพอดีนะคะ ซึ่งพวกเราก็ทำอยู่แล้วบางทีก็ไม่ได้แสดงนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็เอามาจัดแบบนี้
ของศิลปะบ่
ถ้าเขาถามหาเรานำเสนอแบบนี้แล้วเขาถามหาเราก็อาจไปรื้อมาให้ดู
งั้น ถามว่าศิลปะนำ
นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณครูชัยวันบอกก็คือ งานที่หนึ่งเด็กได้ครูแปะไว้ สัปดาห์ต่อไปเก็บงานนี้เอางานใหม่เข้าไป คุณครูก็จะมีรูปแบบของการที่จะเก็บเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำเสนอได้แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นลักษณะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสโนว์สโลเราอธิบายก็ได้ แต่เรามีเอกสารข้างๆให้ดูนะคะ แต่ก็จะไม่ต้องอลังการเวอร์วังเหมือนกับเราจัดวสิบเจ็ดเนาะไปจัดที่ห้องประชุมบ้าง ไปจัดที่หอประชุมบ้างรวมกันหลายๆคนแบบนี้นะคะ นี้เราก็ไล่ไปตาม step เลยนะคะอ่าอันนี้ก็วิเคราะห์สังเคราะห์ผู้เรียนแก้ปัญหา อย่างที่บอกพี่แดงบอกให้ฟังก็คืออ่าสำทับกันก็คือตอนที่พี่บอกตอนเช้าก็คือเราจะไม่ทิ้งเด็กคนใดคนหนึ่งไว้ เพราะฉะนั้นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่น้องปอถามนะคะ ตัวนั้นก็คืออ่าเราเมื่อวิเคราะห์เด็กแล้ว เราไปเยี่ยมบ้านเด็กแล้ว เรารู้เด็กแล้ว ทีนี้เด็กคนนั้นอาจจะมันมีเกิดขึ้นได้ทุกโรงเรียนเนาะอย่างเช่นสี่อรหันต์ที่พี่แดงบอก เขาจะมีเขาจะมีมันสมองและกำปั้นอยู่แค่นี้ คนอื่นเขาจะพัฒนาขึ้นและใหญ่ขึ้นตามตัวเขาตามอายุเขา แต่คนนี้เขาจะอยู่แค่นี้ แล้วเขาจะฝ่อลงไปเรื่อยๆ อันนี้ที่อธิบายได้เพราะว่าเกิดขึ้นกับหลานตัวเอง ไม่คิดว่าจะเกิด เห็นกับเขามาตั้งแต่เกิดเพราะบังเอิญมหนึ่งเขามาเรียนด้วย แล้วสงสัยว่าให้รูปรูปหนึ่งเด็กไป แทนที่เด็กจะบอกว่าเป็นตอประตัก เขาบอกว่าเป็นเข็มฉีดยา ก็เลยว่าถ้าเป็นนักเรียนปกติมันไม่น่าจะคลาดเคลื่อนขนาดนั้น ให้เห็น